ทำไมมาช่วยแม่ขายลูก
เพราะน้ำนมน้องหมดครับ
ถ้าขายหมดจะได้กลับไปทำอะไรครับ
กลับไปเล่นแต่น้องครับหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี
สี่เอานับให้หมดเลย
่
ระหว่างที่ผมเดินทางไปช่วยคนตามท้องถนนเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยมีเรื่องบังเอิญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ผมกำลังจะขึ้นรถตู้นะครับทีมงานของเรากำลังพักเหนื่อยกันอยู่ ปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งครับเดินเข้ามาหาเราพุ่งเข้ามาหาเราเลยครับแล้วก็มาขายลอตเตอรี่ พวกเราตกใจมากเพราะอะไรรู้ว่าเด็กคนนี้ครับอายุแค่ 4 ขวบตัวเปียกเดียวครับตัวจิ๋วเดียวเลย แล้วก็บอกว่าคุณอาครับช่วยซื้อหน่อยครับแล้วก็เขาก็ขายลอตเตอรี่เราด้วยความไร้เดียงสา ผมอยากให้คุณได้รู้จักเด็กผู้ชายคนนี้ครับ จิ๋วทำอะไรลูก
มาขายของครับ
ขายอะไรลูก
ขายลอตเตอรี่ครับ
มา
แล้วบ้านอยู่ไหนอะครับ
อะไรอะ
บ้านอยู่ไหนลูก
วัดก้าชะโอมครับ
อยู่อยู่แถวนี้ใช่ไหมลูก ขายลอตเตอรี่เหรอ อายุเท่าไหร่
สี่ขวบครึ่งครับ
สี่ขวบครึ่ง
โอ้โห สี่ขวบครึ่ง
พี่น้อง เด็กสี่ขวบครึ่งทำมาหากินแล้ว
พวกเราอายุเท่าไหร่
พี่ผมสี่ขวบครึ่งยังเล่นกระโดดยางอยู่เลย ชื่ออะไรลูก
น้องแทนนะครับ
บอกแม่นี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 ่คุณแม่บอกคุณแม่น้องแทน อายุสี่ขวบครึ่ง
ตอนเราสี่ขวบทำอะไร
ตอนเราสี่ขวบยังเล่นโดดยางอยู่เลยแม่ นี่เขายังทำมาหากินช่วยช่วยที่บ้านใช่ไหมลูก
โอ้ใบละร้อยเลยนะเนี่ย
ครับ
นี่ขายยังไงลูกลอตเตอรี่
ขายขายร้อยหนึ่งครับ
แล้วอันไหนรางวัลที่หนึ่งบอกป้าดิ
ร้อยหนึ่ง
ไหลก็หลายใบเลยครับ
ไหน
เอารางวัลที่หนึ่งหลายใบเลย
หลายรางวัลที่หนึ่งหลายใบด้วยรางวัลที่หนึ่งใบไหนลูก
ฮะรางวัลที่หนึ่งใบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กับกับป้าป้าน้องนะครับ
ฮะ
อุดหนุนพี่ยุงกับป้าน้องอุดหนุน
ฮะ รางวัลที่หนึ่งอันไหน
ใบไหนรางวัลที่หนึ่งลูกหยิบมาลูกมา
หยิบมาอืม
หยิบมาเออนี่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
อือฮึ
อ่านี่พี่ซื้อช่วยซื้อนะโอเค
อืมไหนรางวัลที่หนึ่งอีกอะ
ไหนรางวัลที่หนึ่งอีกอ่า
อ่า แล้วรางวัลที่หนึ่งมีกี่ใบ
รางวัลที่หนึ่งมีกี่ใบ
ในนี้มีใบเดียวครับ มีใบเดียวครับ
อ๋ออันนี้
โอ้ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะลูก
อันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งอันนี้ใบเดียวนะครับ
อ่ะ
ถ้าขายหมดนี่ขายได้กี่โมงลูก
หนูขายทั้งทั้งทั้งหมดเลยครับ
ต้องขายทั้งหมดนี้เหรอ
ครับ
ถึงจะได้กลับบ้านเหรอ
ครับ
แล้วลูกรู้ไหมเนี่ยมันทั้งหมดกี่บาทเนี่ย
ทั้งหมดเหรอครับ
ครับ
อ่า
ทั้งหมดกี่บาทลูก
นั่นไงแม่หนูเดินมาแล้วที่
แม่หนูเดินมาแล้ว โอเค โอเค
อ๋อไม่ได้บังเอิญแม่มาเจอ
ที่หนู ที่หนูมาเอาพวงมาลัยไง
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
หนูเห็นพี่คนเยอะก็เลยมาขาย
อ๋อ
อ๋อ หัวการค้ามากนะลูก
แม่
เห็นคนเยอะหนูก็เลยมาขาย
แม่แม่แม่
โอ
อ๋อ้
พอดีนะลูก
เอาอันใหญ่มาเลยนะจ๊ะ
อ่าขอนิดเดียว
อ้า
คุณแม่ชื่ออะไรลูก ไม่ไม่
แม่เมย์ครับ
แม่เมย์น้องแทนมาขอใกล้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 ๆพี่หน่อย
อ่า
น้องน้องทำไมมาช่วยแม่ขายลูก
เพราะน้ำนมน้องหมดครับ นมน้องหมดครับ
อ๋อ นมน้องหมด
นมน้องหมด ความน่ารักของเจ้าน้องแทนตัวเล็กเนี่ยนะครับเอาตรงๆนะ ผมถามเขาว่าไหนรางวัลที่หนึ่งลูกเขาบอกอันนี้อันนี้นะครับใบที่แม่น้องถือเนี่ยครับพี่สาวผมถือเนี่ยอันนี้รางวัลที่หนึ่งผมถามว่าเอาอันเนี้ยอันนี้ก็รางวัลที่หนึ่งแล้วอันไหนอีกอันนี้อันนี้อันนี้และอันนี้ด้วยคือสรุปคือความไร้เดียงสาของเด็ก <laughs> ทุกอันคือ คือรางวัลที่หนึ่งของเขานะครับ อันนี้คือน่ารักมาก ๆ แต่อีกอันหนึ่งที่ผมสะท้อนใจมากคือเราสะอึกในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่นะ มีคำคำหนึ่งครับ ผมถามว่าทำไมหนูไม่อยู่บ้านนั่งเล่นมือถืออยู่บ้านนะลูกทำไมหนูต้องออกมาขายลอตเตอรี่ น้องแทนบอกเราว่าออกมาขายช่วยแม่ เพราะว่าน้องไม่มีนมกิน ไม่คิดว่าคำคำนี้จะออกมาจากเด็ก ยอมรับนะตัวผมเองเนี่ยถ้าวัยสี่ขวบเหมือนกับเขาป่านนี้เรายังทำอะไรอยู่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่เด็กคนนี้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน นี่คือเด็กที่ประเสริฐมากๆครับ
อืม
นมน้องหมด
ที่บ้านมีกี่คนครับลูก
ที่บ้านมีหนึ่งสองสามสี่ครับ
แล้วแล้วไอเนี่ยแบบเนี้ยได้กินไหม อะไรอ่ะ
เคยเคยกินทุเรียนไหมลูก
ทุเรียนครับ
แล้วอร่อยไหมลูก
กินเคยครับ
เคยกินใช่ไหมลูก
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
แล้วอยากได้ไหม อยากกลับไปให้น้องด้วยป่ะฮะ
อยากไหม พูดก่อน
อยากครับ
อยากใช่ไหมครับอยาก
โอ้อยากกลับไปให้น้องที่บ้านมีสี่คนอ่ะเอามาใส่ให้เต็มถุงเอามาอีกเอามาอีก
มา
ถ้ามีกันสี่คนเอามาห้าหกอันนะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาทุเรียนไปก่อนนะลูกนะ
อ่ะเอาทุเรียนไปด้วย
น้องแทนน้องแทนมาช่วยคุณแม่ขายของเพราะอะไรลูก
ครับ เพราะนมน้องหมดครับ
นมน้องหมดแล้วอยากจะช่วยแม่ขายให้มันหมดหมดใช่ไหม
นมทั้งหมด
แค่ครับ
ค่ะอืม
จะได้กลับไปหาน้อง
ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ น่ารักมากเลยพี่
แล้วแล้วแล้ววันนี้นี่อะไรเนี่ยมันเยอะขนาดนี้รางวัลที่หนึ่งแล้วป้าจะเอาไปไหนอันเนี้ยนะขายทั้งหมดในกี่อันลูกนับหนึ่งถึงสิบได้ยัง
นับมาสิ อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่เอานับให้หมดเลย
่ ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
แปด เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสองครับ
อันที่มือพี่ด้วย สิบสาม
สิบสาม สิบสี่
แม่ เย่
อ่าแล้วจะเอาตังค์เท่าไหร่อ่ะลูกเนี่ยมาสิบสี่อันแล้วขายได้เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่ใบเนี่ย สิบสี่ใบเนี่ย ถ้าถ้าคุณป้า
เหมานมหมดเลยเหรอ
เออ เหมาหมดเลยเท่าไหร่
เออมาหมดเลยอ่ะ
เหมาหมดเลย ไม่รู้ครับ
ดูความน่ารักของน้องดิเขาขายใบเดียวเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนี่ยดูดิลูกขนาดเด็กอายุสี่ขวบนะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน อืม
นับหนึ่งถึงสิบยังไม่ค่อยแม่นเลยอะแต่ดูที่เขามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของ แล้วทำไมพวกเราอะจะไม่เปลี่ยนตัวเองมั่งบางคนที่ท้อบอกไม่รู้จะทำอะไร บางคนบอกไม่มีงานทำ
ครับ
แล้วนี่ลูกดูดูตัวอย่างสี่ขวบนะคะ
นี่
ดูตัวอย่าง
ช่วยแม่ขายของ
ขายของยังนับหนึ่งถึงยี่สิบไม่ได้ยังไม่รู้ว่าที่แผงอยู่เนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่เลยอะลูกดูความน่ารักของน้องดิคะ
ใช่ใช่ ปั๊บถ้าขายหมดจะได้กลับไปทำอะไรครับ
กลับไปเล่นแต่น้องครับ
โอ้
โอ
กลับไปเล่นกับน้องใครเอามาใส่อีกอะ
้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวลอตเตอรี่ทั้งหมด 14 ใบเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเขาขายหมดเขาจะได้กลับบ้านไปเล่นกับน้อง
สิบห้า ใช่ปะ
พี่น้องดังนั้น พี่น้องทำไงดีฮะ
จัดไปค่ะ เราซื้อ
ที่ ที่ในนั้นยังมี
อ่ะ นี่จะไปเอาจากแผงของของที่บ้านมาอีก
โอ้สดสด
เอาเอาสิบสี่ใบเนี่ยลูกมาสิบสี่ใบเนี่ยมาเอาหมดนี่เลย เดี๋ยวพี่น้อง
อ่าเอาไป
พี่น้องร่วมหน่อย พี่น้องร่วมหน่อย
อ่ะแล้วแถมให้เดี๋ยวป้าแถมอันนี้ให้ อ่าเอากลับไปบ้านนะ
ครับ
เอามาสิบสี่ใบ
ตอนนี้
เดี๋ยวป้าให้ค่าขนมเพิ่มไปเป็นสองพันนะสิบสี่ใบมันพันสี่ลูก
ครับ
รู้จักป่ะว่า
รู้จักครับ
อ่ารู้จักเท่าไหร่ลูก
อ่า
ต้องต้องต้องคิดเงินป้าเท่าไหร่
สิบสี่ใบนี้เท่าไหร่ลูก
สี่สิบใบไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับอ่าแล้วจะห้าร้อยได้ไหม
ห้าร้อยไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
แล้วได้เท่าไหร่ล่ะ
ได้เท่าไหร่
หกร้อยก็ไม่ได้ครับ
สิบสี่ใบเนี่ย ขอซื้อ ขอซื้อสองพันได้ไหม ขอซื้อสองพันได้ไหม ขอซื้อสองพันได้ไหม
สองพัน แม่ แม่
สิบสี่ใบนี่ขอซื้อสองพันได้ไหมลูก
สองพันได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ขาดทุนครับ
ขาดทุนครับพันสี่ตรงนี้พันสี่แต่ถามว่าขายสองพันได้ไหมเขาบอกไม่ได้ครับขาดทุนครับ
เออ
ขาดทุน
โอเค
อ่ะ เอาไปหนึ่งพ
หนึ่งพันสอง
ัน อ่ะห้าร้อยหนึ่งพันพันห้า
ห้าร้อย ครับ
อันนี้อ่ะ ป้าให้ขนม <laughs> ค่าขนมมีหกร้อยลูก เป็นสองพันนะ เอาไปซื้อขนมแล้วก็ไปแบ่งให้น้องด้วยนะคะลูก
ครับ
ที่เหลือไว้ค่าค่าเรียนนะลูกไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
อือฮึ
ครับ
ครับ
อันนี้ไปแบ่งน้องด้วยครับ
สัญญา สัญญากับกับกับคุณป้าก่อนนิดเดียว สัญญาคุณป้าก่อนลูก
สัญญาก่อนนะว่าโตขึ้นจะต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้เลยลูก
ครับ
ลูกจะได้มีอนาคตที่ดีนะ อยากเป็นอะไรโตขึ้น
อยากเป็นทหารครับ
นี่อยากเป็นทหารต้องเรียนเก่งๆนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับไปเลยไป
ครับ โอเค ไปขอบคุณมากนะลูกนะ
ไป
อ่ะคืน
ไป ขอบคุณครับ บ๊ายบายลูก
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับบ้านได้แล้ว
มีดราม่าครับ หลังจากคลิปคลิปนี้ออกไปนะครับ มีใต้คอมเมนต์ก็มีหลายคนบอกว่า เฮ้ย เอาเด็กมาขายลอตเตอรี่ มันผิดกฎหมายนะ แล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่ควรช่วยซื้อ ไม่ควรปล่อยเด็กเล่ร่อนมาขายลอตเตอรี่เรื่องนี้ มาช่วยซื้อลอตเตอรี่เด็กไม่ควรไม่ควรเพราะเดี๋ยวเขาก็ต้องบังคับใช้แรงงานเด็กมาขายแบบนี้อีกทำไมผมเห็นต่างก็ไม่รู้นะครับ ผมรู้สึกว่าคนทุกคนเกิดมาไม่เท่ากัน น้องแทนเขาแค่เลือกออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่เขาขายลอตเตอรี่ ผมเห็นว่าไม่ได้ผิดตรงไหน แล้วการที่เราช่วยซื้อลอตเตอรี่เด็กให้เขาสามารถซื้อเวลาเขา ให้เขาได้กลับไปอยู่กับน้องเขาได้ขับกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวมันผิดตรงไหนนะครับผมขออย่างนี้แล้วกันเงินที่ผมหามาได้จากรายได้ของผมนะครับผมขอเลือกคิดเอง ผมขอเลือกทำเองในแบบของผมแล้วกันนะครับเอาไปใช้เพื่อช่วยคนให้เขาสามารถเอาเวลากลับไปอยู่คนที่เขารักได้ ดังนั้นฝากไว้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะให้กำลังใจผม ให้กำลังใจน้องแทน หรือให้กำลังใจคนอื่นที่กำลังลำบากกว่า คุณกดคอมเมนต์มาแล้วให้กำลังใจเราครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันผิดคุณอย่าให้กำลังใจเลย คุณไม่ต้องพิมพ์มาก็ได้ หรือคุณกด unfollow ผมเลยก็ได้ ผมยินดี ผมว่าตอนนี้ประเทศเราดราม่ากันพอแล้วนะครับ ขอพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอพื้นที่เอาไว้ให้เราได้ทำเรื่องที่เราอยากทำเรื่องดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ฝากไว้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจเรา ทุกกำลังใจของคุณจะทำให้พวกเรามีกำลังใจเดินหน้าไปทำคลิปแบบนี้ต่อไป ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ อันไหนอันไหนของแม่บ้าง
อันนั้นของแม่ครับ อันนี้ของหนู
อ่า อันนี้ขนมของหนูใช่ไหมโอเค
ครับ
แล้วจะเอาไปใช้อะไรอ่ะ
เอาไปซื้อนมให้น้องครับ
อ๋อ อันนั้นค่าลอตเตอรี่แม่ อ๋อ โอเค โอเค แล้วทุเรียนนี่แบ่งใครบ้าง
เอาไปแบ่งแยกปลาครับ แล้วก็แม่แล้วก็น้องแล้วก็หนูครับ
อ๋อแบ่งให้ โอเค
แล้วก็ที่บ้าน
คุณแม่ ดีใจไหมที่มีลูกแบบนี้
ดีใจอะค่ะ
ครับ เลี้ยงเขาดีๆนะ
ค่ะ
เลี้ยงเขาดีๆนะเขาจะได้โตเป็นคนดีนะ
ค่ะ ค่ะ
เจอกันครับ เจอกันครับ ขอบคุณมาก ขายให้หมดนะครับ บ๊ายบายครับ ไอ้แทนเจอกัน แทน เจอกันลูก